โตขึ้นเราอยากเป็นอะไร กับคำถามที่โดนถามมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนเด็กๆก็มีตัวเลือกแค่ หมอ พยาบาล ตำรวจ ทหาร ซึ่งมีตัวเลือกเพียงแค่นั้นหรือ ทำไมเราต้องรอให้เราเกษียณก่อน แล้วค่อยทำในสิ่งที่เรารัก ทำไมเราต้องรอให้เรารวยก่อน เราถึงจะมีเงินทำในสิ่งที่เราชอบ เรียนอาจารย์ประจำวิชา และสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวนราพัฒน์ กัมมหาวงศ์ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร ส่วนวันนี้เราจะมาเจอกับใครนั้น ขอเชิญตามมาด้านในได้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ และบุคคลที่ดิฉันจะมาแนะนำให้รู้จักในวันนี้นะคะ ก็คือขออนุญาตเรียกในฐานะที่เราสนิทสนมกันนะคะ พี่ปายนะคะ เดี๋ยวท่านเป็นใครและทำหน้าที่อะไรอยู่ที่ไหน เดี๋ยวให้พี่ปายแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสริตา จงนอกนะคะ เป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ หรือเรียกสั้นๆว่าพัฒนากรนะคะ เป็นพัฒนากรประสานงานตำบลนะคะ ทำงานอยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
แล้วสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดที่พี่ปายได้รับจากการเป็นนักพัฒนาชุมชน สิ่งแรกเลยที่เนยเคยเห็นก็คือพี่ปายได้รับรางวัลที่กรุงเทพมหานคร รางวัลนั้นคือรางวัลอะไรคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือรางวัลการจัดการความรู้นะคะ การจัดการความรู้รายบุคคลนะคะ ซึ่งเป็นการจัดการเกี่ยวกับงานที่ทำนะคะ เป็นการบริหารจัดการหนี้นะคะ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ
แล้วค่ะ แล้วรางวัลที่ได้คือรางวัลอะไรคะ
ค่ะ ก็คือรางวัลการจัดการความรู้ อ่า ระดับบุคคลนะคะ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดนะคะ แล้วก็ได้รางวัล อ่า รองชนะเลิศอันดับที่สองของ อ่า กรมการพัฒนาชุมชนค่ะ
แล้วก็เป็นตัวแทนเข้าไปอ๋อ อ่าได้เข้าไปรับรางวัลที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
ได้รับรางวัลจาก
จากอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ
รางวัลที่ภาคภูมิใจของพี่ปายนะคะ แต่เท่าที่ทราบมาพี่ปายมีรางวัลเยอะแยะมาก แล้วก็ ที่ได้รางวัลจริงๆเนี่ยเพราะว่าลงพื้นที่ไปพบกับชาวบ้านจริงๆ ไปคลุกคลีไปทำงานกับชาวบ้านจริงๆทำให้เป็นที่รักใคร่ของ ชาวบ้านในอำเภอสุวรรณคูหานะคะ ก็เป็นและอีกคนหนึ่งที่ดิฉัน ภูมิใจนำเสนอให้กับเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนได้ทราบนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับพี่ปายนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ปายนะคะที่สละเวลา มาเล่าชีวิตให้ฟังนะคะ อย่างที่กล่าวข้างต้นไปแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นของทุกคนไม่ได้เป็นจุดจบของทุกคนเสมอไปนะคะ อาจจะเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งและบั้นปลายอาจจะผันชีวิตมาเป็น อาชีพอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนโอกาสหน้านั้นจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ใคร เดี๋ยวต้องคอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปายมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสริตาจงนอกยังบอกอีกว่า ความฝันไม่ได้เป็นเครื่องกำหนดในการดำเนินชีวิตเสมอไป จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ซื่อสัตย์และจริงใจ ที่สำคัญรักในสิ่งที่ทำ พูดให้น้อยและทำให้มาก แล้วผลสำเร็จก็จะตามมาเอง ที่สำคัญยังเป็นที่รักของชาวอำเภอสุวรรณคูหาอีกด้วยนะคะ